สวัสดีชาว Minecraft ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเปิดเซิร์ฟเวอร์แบบ ไม่ใช้ Hamachi นะครับ หรือแบบ forward port นั่นเอง อ่ะ ให้เราทำไงตอนแรกนะครับ เข้าเว็บเลยครับ คุณดูที่ Modem ของรุ่นของคุณครับ อ่ะ ว่าของคุณรุ่นอะไร อย่างของผมเนี่ยรุ่น ที พี Link นะครับ พี ดี ขีด ดับเบิลยู แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง จี นะครับ เอา อ่ะ รุ่นนี้นะครับ อ่ะ เขียนว่า forward port ไปครับ อ่า ของผมก็จะมีเขียนอย่างนี้ครับ มันก็จะขึ้นวิธีครับ แต่ว่าของผมรู้วิธีแล้วผมไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ครับ ถ้าคนไหนแต่ละรุ่นนะครับ การ forward port จะไม่เหมือนกัน อ่ะ ของผมเข้าอย่างนี้นะครับ มันก็คล้ายๆกันเกือบทุกรุ่นนะครับ ถ้าแบบใหม่ โอเคนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยคือ Modem ของคุณเนี่ย มันจะมีคำว่า advanced setup นะครับ แล้วก็เข้าไป เข้าที่ เน็ต นะครับ โอเค แล้วก็เลือก พี วี ซี ศูนย์ นะครับ ให้คลิกไปตรงที่เนี่ยครับ Virtual Server โอเค อย่างแรกนะครับ อ่ะ ของผมมีอันนี้อยู่แล้ว อ่ะ ของคุณเนี่ย ผมจะบอกวิธีเซตนะครับ Application นี่คือชื่อของการ Application ที่จะ forward port นะครับ ผมก็เขียนว่า Minecraft ไป Minecraft ไปนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ต้องยุ่งมันนะครับ เดี๋ยวเจ๊ง ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น T ที ซี พี นะครับ พอร์ตเนี่ยของ อ้าว ใครโทรมาเนี่ย พอร์ตนี้ก็เป็นของแบบ อ่า Minecraft เลย Minecraft จะใช้พอร์ต สองห้าห้าหกห้า ถึง สองห้าห้าหกห้า อ่ะ local ไอ พี address จะถามว่า ไอ พี net เราคือ ไอ พี อะไร ให้เข้า ซี เอ็ม ดี ครับ เปิดเครื่อง ซี เอ็ม ดี มาครับ อ่ะ รัน แล้วก็กด ซี เอ็ม ดี นะครับ อ่ะ ให้เขียนว่า ไอ พี config นะครับ ปึ๊บนี่ ก็จะขึ้นมา ขึ้น local area internet adapter connect ห้า สี่ อันนี้มี Hamachi ด้วย โอเคนะครับ นี่ของผมก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ ให้ดูที่ ไอ พี วี สี่ address นะครับ ดูที่นี่ อ่ะ แต่ อ่าใช้ตามผมนะครับ เพราะว่าแต่ละเครื่องมันอาจจะไม่เหมือนกัน ผม fix ไอ พี นี้เลย บางเครื่องนะครับ มันจะเปลี่ยนเองในการที่เขา องค์การเขารีเน็ต ที่ผู้ให้บริการเน็ตเนี่ยเขารีเน็ตมันจะเปลี่ยน ก็ต้องมาเซตใหม่แต่ผมทำการ fix ไอ พี แล้ว ซึ่งมัน มันยากอ่ะ อ่ะ ต่อเลย อ่ะผมผมก็เขียน หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง อ่ะ แล้วผมก็เซฟ โอเคครับ อันนี้ คือผมไม่ได้ไง เพราะว่ามันมีซ้ำกันแล้ว คืออันนี้กับอันนี้ อันที่สองเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมเลย ให้เปลี่ยนเป็น ยู ดี พี อย่างนี้ เห็นไหมครับ ดูตามผมเนี่ย แอปพลิเคชันเนี่ย ทำแบบนี้เลย อ่ะ ลองกดรับเซฟ เซฟปุ๊บ ทำการรีเน็ตหนึ่งรอบนะครับ อ่ะ พอคุณรีเน็ตเสร็จ ให้เราเข้าเว็บนี้ครับ noip dot com นะครับ อ่ะ พอเข้า noip dot com แล้วนะครับ ให้คุณสมัครก่อนนะครับ สมัคร สมัครเลย ของผมมี ไอ ดี แล้ว อ่ะ ผมเข้านะครับ อ่ะ พอผมเข้าได้แล้วเนี่ย ให้ไปที่ manage host นะครับ อ่า ให้เราเก็บ add host ไปนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ให้เราเขียนให้เรากด เออ host name นะครับ คือเราจะเอาชื่อแบบไหน ชื่อเซิร์ฟเวอร์ อย่าง ไม่ครับ ห้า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  เอ้ย ยาวๆไปเดี๋ยวลืม ไม่ครับ อ่ะ มาเขียนว่า test Minecraft โอเค ไอ้ test เอ็ม ซี เดี๋ยวง่ายดิ เอ็ม ซี นะครับ อ่ะ อ่า ที่เหลือไม่ต้องยุ่งครับ อ่ะ ยุ่งตรงนี้หน่อย คุณจะเป็น dot อะไร คุณจะ อ่า ผมเอาเป็น noip dot org นะครับ อืม แล้วเรากด key host นะครับ อ่า พอเรา key host เสร็จก็ปุ๊บ เราจะได้อันนี้มา อันใหม่ ไม่ต้องเข้านะครับ ในพวกนี้ไม่ต้องเข้าเลย ผมไม่เปิดอยู่แล้ว อ่า พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดตัว โปรแกรมมันมา ดาวน์โหลดครับ ปึ๊บ อ่าพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ติดตั้งนะครับ ติดตั้งแล้วติดตั้งอีกผมอะ ไม่เป็นไรเพื่อผู้ชม โอเคนะครับ เราก็จะได้โปรแกรมนี้มา Dust สามจุดศูนย์ นะครับ อ่ะ ตอนแรกมันจะไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้นะครับ ตอนแรกจะขึ้นแบบ ยังไงล่ะ ตอนแรกจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ใส่รหัสก่อน แล้วก็ใส่รหัสที่เราสมัครไป อ่ะ อย่างผมสมัครไปอย่างนี้ มันก็ทำการดูว่า เราสร้าง host ไว้ในระบบหรือเปล่า ให้เรากด select host นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ผมเอานี้ไป นี่นะ ผมเลือก host นี้ไป host test ขีด mc dot noip dot org นะครับ ทำการ save ครับ ปึ๊บ แล้วก็ refresh หนึ่งทีนะครับ อ่ะ พอเรา ทำเรียบร้อยแล้ว เราก็ ให้ไปที่เซิร์ฟเวอร์ Minecraft แล้วครับ อ่ะ เราก็กด start นะครับ start server นี้ก็คงจะทำเป็นกันทุกคนแล้วนะครับ การเปิดเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ย โอเคครับ เสร็จแล้วผมก็เข้า Minecraft นะครับ โอเคนะครับ เปลี่ยนเนื้อแพ็กดีกว่า โอ้ย หาดีมาก อ่ะ ให้เราเข้า multiplayer นะครับ ใส่ ไอ พี ที่เรา ใช้นะครับ คือ test dot ขีด mc dot no ขีด ip dot org อ่า เห็นไหมครับ มันจะสามารถเข้าได้เลย คนอื่นเข้าก็ไม่ต้องใช้โปรแกรม LAN นะครับ อ่ะ ทดสอบว่าเข้าได้หรือเปล่า โอ้ย แหลก โอ้ย อ่ะ โอเคนะครับ เข้าได้แล้วก็วันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ